วัยรุ่นสร้างตัวคนไหนรายได้ตั้งแต่ 17,000 ขึ้นไปมาจัดคันนี้ได้เลยนะครับ รถทำมาหากินคันนี้ผ่อนแค่ 8,000 กับรถใหม่แค่ 20,000 ตัวนี้ถ้าสนใจติดตามคลิปเต็มได้เลยครับ สวัสดีครับ ผมวีเพชรยนต์นะครับผมที่ปรึกษาการขายของบริษัทเพชรยนต์กลับมาพบเจอกับพี่ๆที่อยู่ทางบ้านอีกแล้วนะครับกับมิตรรักแฟนเพลงและแฟนคลับของช่องของบริษัทเพชรยนต์รถมือ2นะครับวันนี้อยู่กับพี่วีที่บริษัทเพชรยนต์สาขาที่ 1 เสรีไทย 68 แยก 1 นะบริเวณพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นบริเวณที่มีรถตั้งขายอยู่ประมาณ 400 คัน ถ้าคุณลูกค้ากำลังสนใจรถมือ 2 อยู่รบกวนนะครับช่วยกดติดตามกดถูกใจให้กับช่องของบริษัทเพชรยนต์รถมือ 2 ด้วยนะจะมีรถสวยๆแบบนี้มาเสิร์ฟให้คุณลูกค้าถึงบ้านทุกๆวันแน่นอนนะครับที่อยู่ข้างๆพี่วีที่สวยๆแบบนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนครับรถสำหรับวัยรุ่นสร้างตัวรถที่มีการใช้งานเลขไมล์น้อยๆและที่สำคัญคันนี้ผมบอกได้เลยนะว่าไม่ต่างจากป้ายแดงจริงๆกับเจ้า Toyota Revo Smart Cab 2.4 Entry Z Edition หน้าหมูป่าหล่อๆแบบนี้ไมล์แค่ 20,000 เข้ามาแล้วนะครับถ้าคุณลูกค้าเป็นบุคคลหนึ่งที่อยากได้รถคันนี้ไปทำมาหากินและมีรายได้อยู่ที่ 17,000 บาทดูคลิปนี้ได้เลยเพราะผ่อนอยู่แค่ 8,000 เท่านั้นพี่วีกำลังพูดถึงรถกระบะน่าใช้รถกระบะตัวเตี้ยที่มีมาให้แล้วนะครับรถเลขไมล์น้อยเลขไมล์แท้เลขไมล์เดิมเข้ามาแล้ว 1 คัน Toyota Revo 2.4 Z Edition ตัว Entry ตัวนี้นะครับด้านหน้ากระจังหน้าชุดกันชนผมบอกได้เลยว่าเป็นโครงสร้างเดิมและที่สำคัญนะครับได้สภาพมาน้องๆป้ายแดงเลยอันนี้เรายังไม่ได้เก็บทำความสะอาดดูแลปรับสภาพให้คุณลูกค้าเลยนะรถเพิ่งเข้ามาใหม่เห็นไหมสังเกตได้จากป้ายทะเบียนนะครับเดี๋ยวเราจะมีการปรับเปลี่ยนป้ายทะเบียนเป็นกรุงเทพมหานครให้เห็นไหมกรอบป้ายยังไม่ได้เปลี่ยนเลยรถเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆได้ดูสภาพรถใหม่ใสกิ๊กๆแบบนี้มั่นใจได้เลยนะครับรถที่เข้ามาที่บริษัทเพชรยนต์ถ้าเป็นรถกลุ่มนี้รถเข้าใหม่สภาพสวยปิ๊งปังแบบนี้ทุกคันด้านหน้าไฟหน้าเดิมนะ multi reflector โคมใสปิ๊งเลยนะครับผมของเดิมของแท้ไม่ได้มีการปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นลักษณะของตัวชุดกันชนฝากระโปรงแก้มนะครับเห็นไหมว่าสีเท่ากันสม่ำเสมอและที่สำคัญหารอยเบียดหารอยบุบแทบจะไม่เจอเลยในส่วนของตัวด้านข้างครับผมล้อแม็กตัวนี้ได้มาเป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานโตโยต้านะเป็นล้อที่เป็นขอบ 16 นิ้วรัดมากับยางดันลอปปี 23 ยางยังสภาพสวยปิ๊งอยู่เลยนะครับดอกยางยังนิ่มและที่สำคัญสภาพการใช้รถช่วงล่างยังไม่ได้ปรับสภาพยังเป็นโครงสร้างเดิมสวยปิ๊งปิ๊งเน้นย้ำว่า รถใหม่แค่ 20,000 นะเดี๋ยวล้างปรับสภาพให้รับประกันได้เลยนะครับว่าสวยทุกจุดแน่นอนในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะตัวนี้ได้มาเป็นสีดำนะครับตัดกับลักษณะของตัวสีรถที่เป็นสีเทาดำสวยไปอีกแบบนะในส่วนของตัวกระจกนะครับตัวนี้เป็นปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วในตัวมือจับเป็นสีดำแบบนี้เลยรับกับขอบกระจกมองข้างพี่วีขออนุญาตเปิดให้ชมในส่วนของตัวด้านในครับผมพื้นที่ด้านในห้องโดยสารภายในเน้นการตกแต่งที่เป็นโทนสีดำเบาะตัวนี้ให้มาเป็นเบาะผ้านะเป็นเบาะผ้าแมนนวลสามารถใช้งานได้ผมเชื่อได้เลยว่าไม่ได้ติดขัดแน่นอนนะครับในส่วนของตัวมิติภายในยังสะอาดสะอ้านกว้างขวางและที่สำคัญรถคันนี้ตัวแคปสามารถเปิดได้เบาะด้านหลังนะครับมีจุดในส่วนของตัว รองนั่งมาให้แล้วนะครบเลยนะครับพนักพิงด้านหลังสะอาดสะอ้านลักษณะของตัวรถย้ำเน้นย้ำนะครับว่าเป็นรถที่เข้ามาใหม่ยังไม่ได้มีการปรับสภาพใดทั้งสิ้นเห็นงานโครงสร้างแค่นี้ก็นางฟ้าแล้วนะครับในส่วนของตัวด้านหลังครับโลโก้สติ๊กเกอร์ Z Edition อยู่ครบ Toyota อยู่ครบลักษณะโลโก้ Hilux Revo ทุกอย่างครับผมชัดเจนแน่นอนและที่สำคัญ liner ก็มีมาให้แล้วนะครับเดี๋ยวล้างปรับทำความสะอาดให้รับประกันได้ว่าสวยปิ๊งพร้อมใช้แน่นอนสำหรับคุณลูกค้าที่ตอนนี้กำลังมองหารถกระบะตัวเตี้ยและที่สำคัญเลขไมล์แค่ 20,000 คันนี้คุณลูกค้าเน้นย้ำนะ 8,000 เป็นเจ้าของได้แล้วนะครับผ่อนเดือนละ8,000 บาทเท่านั้นนะครับในส่วนของตัวพื้นที่ด้านในเดี๋ยวพี่วีพาไปชมอีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของตัวมิตินะครับผมตัวห้องโดยสารนะเห็นไหมว่าฝั่งคนขับนะครับผมพวงมาลัยนะครับเห็นไหมว่ายังเป็นพวงมาลัยยูเทนสวยๆเลยและที่อยากให้ดูจริงๆคือเลขไมล์ด้านในครับผมเลขไมล์แท้เลขไมล์เดิมนะเห็นไหมว่า 21,000 เท่านั้นเป็นเลขไมล์ของเจ้ารถกระบะคันนี้นะเกียร์เป็นแมนนวลนะครับผมและลักษณะภายในผมก็บอกเน้นย้ำนะครับว่ามันเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพแค่นี้ผมก็มองว่าสวยปิ๊งแล้วนะในส่วนของตัวห้องเครื่องด้านหน้าเดี๋ยวพี่วีขออนุญาตพาไปชมนิดนึงลืมบอกไปอีกจุดหนึ่งนะครับกุญแจเป็นรีโมทแบบนี้นะครับมีมาให้ครบนะในส่วนของตัวรถโครงสร้างเนี่ยแน่นอนนะครับรถไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อกอไม้จมน้ำมาแน่นอนนะคุณลูกค้าซื้อรถ1คันกับบริษัทเพชรยนต์ผมเน้นย้ำทุกคลิปนะครับว่าจำเป็นจะต้องได้รถที่มีมาตรฐานศูนย์บริการทุกที่แน่นอนนะครับในส่วนของตัวหัวน็อตนะหัวน็อตยังไม่เคยไขแกะขยับใดๆทั้งสิ้นทั้งบนและล่างนะครับในส่วนของตัวงานห้องเครื่องผมบอกได้เลยเนี่ยดูนะปั๊มลมยังใหม่มากนะครับลักษณะของตัวจุด mark แต้มสีทุกอย่างนะครับ ยังสภาพกริปเลยนะครับ นี่ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะ ถ้าปรับสภาพแล้วสวยปิ๊งไม่ได้ต่างกับรถป้ายแดงแน่นอน ในส่วนของตัวคานหม้อน้ำครับผมเฉดสีปั๊ม R นะครับชัดเจนนะ รอยกัดของตัวฝากระโปรงที่บริเวณขอบยางกัดอยู่ยังอยู่ครบนะครับผมปั๊ม L ชัดเจนครับ รวมไปถึงในส่วนของตัวงานโครงสร้างต่างๆ แบตเตอรี่ยังใหม่กริบอยู่เลย ดูสินะครับ อันนี้คือรถที่ยังไม่ได้ล้างนะ มีลักษณะของรอยฝุ่นเท่านั้นเองนะครับ ลักษณะงานหัวน็อตฝั่งขวาเห็นไหมให้ดูละเอียดนะครับว่าหัวน็อตเราไม่เคยแกะไม่เคยขยับแน่นอน ลักษณะของตัวสติกเกอร์เหรียญบาทที่ติดตอนออกป้ายแดงยังอยู่ครบนะครับบริเวณฝากระโปรงและป้ายเพจนะครับข้อเตือนระวังต่างๆ ก็อยู่ครบนะครับ รถคันนี้สภาพสวยปิ๊งน่าใช้ในส่วนของคุณลูกค้าที่ตอนนี้กำลังตัดสินใจอยู่นะครับว่าอยากได้รถกระบะใช้งานดีๆ สักหนึ่งคัน และที่สำคัญคันนี้ไมล์แค่ 20,000 เท่านั้น รถใช้งานน้อยมากๆนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าคุณคือหนึ่งคนนะครับที่อยากได้รถกระบะไปใช้งานสร้างตัว รถคันนี้ตอบโจทย์จริง ๆ เพราะคันนี้ผ่อนอยู่แค่เดือนละ 8,000 บาทเท่านั้น รายได้ของคุณลูกค้า 17,000 ออกเจ้า Toyota Hilux REVO Smart Cab 2.4 Z Edition ตัว Entry คันนี้ได้แน่นอนนะครับ ถ้าคุณคือคนหนึ่งคนที่อยากได้รถสวยๆ แบบนี้นะครับ พี่วีรบกวนนะช่วยกดติดตามกดถูกใจให้กับช่องของบริษัทเพชรยนต์รถมือ 2 ด้วยนะครับ ช่องนี้จะมีรถเข้ามาเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นรถกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่บริษัทเพชรยนต์มีครบทุกกลุ่ม มีมานำเสนอแบบนี้ส่งตรงถึงบ้านทุกๆวัน ฝากรบกวนกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเจ้า Toyota REVO 2.4 Z Edition ตัว Smart Cab ตัวนี้ด้วยนะครับ รับประกันได้เลยว่าไม่ผิดหวังจริง ๆ นะครับ กับรถสวย ๆ ที่พี่วีมาฝากในวันนี้ในคลิปนี้นะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมและกลับมาพบการรีวิวแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับผมฝากไว้ด้วยครับ ขอบพระคุณมากครับผม สวัสดีครับ